พิมพ์เอ้ยคุณอินถาเขาตกลงจะรับเองไปทำงานกับเขาด้วย
จ้ะพ่อ
ขอฉันเข้าไปในห้องหน่อยสิ ขอโทษนะครับ คุณวิ่งหนีใครมา คืนนี้คุณนอนซะที่นี่ละกลัวผมเหรอ แต่คุณไม่มีทางเลือกนะ พรุ่งนี้ค่อยคิดกันใหม่ ตกลงไหม พรุ่งนี้ผมต้องไปเชียงราย ทำธุระเสร็จผมจะกลับมาให้เร็วที่สุด ผมให้สัญญาฮะ
เสียแรงรักใคร เสียแรงปักใจจริง หวังได้พักพิงกลับทิ้งกันไป
คุณจะให้ผมทำแท้งให้งั้นเหรอ แล้วพ่อของเด็กล่ะ
ไม่มีพ่อเด็กค่ะ
ว่าการทำแท้งน่ะมันผิดกฎหมาย
สิ่งที่ฝากไว้
เออเดี๋ยวก่อน
แรมรอ
ใช่พิมพ์เพื่อนเราหรือเปล่าเนาะแต่คงเป็นไปไม่ได้นะใครคะ
คุณบัญชาอัครมหาเศรษฐีทีเดียวนะ
ผู้ชายที่ถือจานอาหาร เขาเป็นใครคะท่าน
อืม โอ้ชื่อสัน เป็นพนักงานอยู่ในบริษัทของผมเอง เธอตกลงใจมาอยู่กับฉัน เงิน อำนาจ หรือบารมี
ดิฉันไม่สนใจหรอกค่ะ ดิฉันรักท่าน
อิสลามไม่ชอบคุณนะซะจริง ๆ ผมเสียใจครับท่าน ต่อไปผมจะพยายามระมัดระวังให้มากกว่านี้ ทำไมคุณถึงจ้องเล่นงานผมอยู่ตลอดเวลา
คุณจำแหวนวงนี้ได้ไหมะคุณเคยให้กับเด็กสาวบริสุทธิ์คนหนึ่ง คุณบอกให้เธอรออยู่เนี่ย แต่คุณก็ไม่กลับ คุณอยากรู้ไหม เด็กผู้หญิงคนนั้นคือใคร ฉันไงล่ะ
พิมพ์
ใช่พิมพ์จันทร์ฉันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ฉันก็ทนสันได้โปรดอย่าทำลายรักที่ฉันมีต่อคุณเลย ไม่ค่ะสัน ฉันจะไม่ยอมหย่าเป็นเด็ดขาด คุณต้องกำจัดเธอซะ
ไม่ ผมทำไม่ได้
อย่ามีชีวิตอยู่ต่อไปเลย